มอเตอร์ส่งนะครับ
ครับผมพบอีกคู่ครับรอบแปดทีมไปแล้วครับ เอ้ยสิบหกทีมไม่ใช่เหรอ
แปด สิบหกผ่านไปแล้วไง
ต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อหนองยูงพลานชัยครับนะครับครั้งที่สองระหว่างทีมตองมอเตอร์พบทีเคสปอร์ตครับตองมอเตอร์เป็นฝ่ายส่งลูกสองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
อันนี้รอบแปดทีม
เออ ก็รอบแปด
ครับไปแล้วครับปาโดมเข้ารอบแปดทีมไปแล้วนะครับ
รอบสี่ครับรอบสี่
อ๋อเข้ารอบสี่ทีมไปแล้วครับปาโดมไปรอแล้วครับ ต้องมาดูคู่นี้ครับ
เคสปอร์ตได้แต้ม
ระหว่างอ่า ตองมอเตอร์และทีเคสปอร์ตครับตองมอเตอร์เสื้อสีเหลืองครับฝั่งทางโน้นทีเคสปอร์ตเสื้อสีฟ้านะครับ ใครจะเข้าสี่ทีมทีมที่สองต้องรอชมครับ
หนึ่ง ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ ถึงขนาดนี้แล้วมันยอมกันไม่ได้นะครับทั้งคู่ครับ โอ้โห
ตองมอเตอร์ได้แต้ม
ตองมอเตอร์ได้แต้มครับยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับแต้มไหลไม่มีดิวเด้อพี่น้อง
หนึ่งเท่า
เรือหอดยี่สิบเอ็ดแต้มก้อนก็คือเกมนะครับ ที เค สปอร์ตโอ้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ดีจริงๆครับ
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ ตัดไปโอ้ปล่อยออกครับลูกนี้
ออก สองมอเตอร์ได้แต้ม
สองมอเตอร์ได้แต้มครับ
สอง เท่า
สองเท่าครับ ที เค สปอร์ตปาดโอ
ทีเคสป้อร์ตได้แต้ม
ปาดนรกครับ มาแล้วครับ ที เค สปอร์ตนะครับ เหนื่อยครับ
สาม สอง
สามต่อสองครับ ตัดมาหนึ่ง สองตองมอเตอร์คูเบล ปาดคูเบล
สองมอเตอร์ได้แต้ม
กดหายกดหายแล้วครับ
ตะกร้อสำรองครับ ตะกร้อสำรอง สามเท่า
สามเท่าครับ เอาละ ครับ โอ
สองมอเต้อร์ได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟทำงานดีจริงๆครับสองมอเตอร์นะครับ เดินสายจากบุรีรัมย์นะครับ ไม่ใช่ครับ เดินจากเดินสายจากโคราชนะครับ
สี่ สาม
ตองมอเตอร์ว่าไงครับลูกนี้เหมือนไปยิงนกเลย เออโอ้ตัดยอดอีกครั้งครับหน้านี้ครับ ยกเข้ามาทีเคสปอร์ตโอ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
้ <laughs> โอ้
จังหวะเก็บอ่ะผู้มาเก็บจังหวะกลางพวก ผู้ยืนหน้านี่เพิ่มเก็บกลางผู้มาเก็บหน้าซ้าย จังหวะเก็บ
สี่เท่า
สี่เท่าครับ
จีทอเฮ็ดสวมเลยพอดี
<laughs> สี่ท่อ ทำ
สองมอเตอร์ได้แต้ม
ผู้มายืนหน้านี่แหละนี่ เพิ่มเพิ่มเสือก็เข้ากลางผู้เรือยืนใจ
เจ้าปื้ม
ห้าสี่
ท่าเสิร์ฟท่าเสิร์ฟจอบคือยังยิงนกครับนี่ตัดซ้ายตัดขวาวางไหน ผ่านข้างลกแล้วนี่ ตัดไปแล้วครับ พี่ตักยก โอ้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โห ปาดมปาดมปาดม หลอกเก็บหรือเปล่าเก็บหรือเปล่า
หลักเก็บ
หลอกมัน เจ็บ แต่ตอนนี้คือไม่เก็บแล้วนะเตะเตะดีมากเลย
ห้าเท่า
ไอ้เสมอตัวเราสองร้อยน้อง
เจ้าปื้มยังตามยกได้ดีครูเบลโอ้
สองมอเตอร์ได้แต้ม
นี่แม่ดูไหม
โอ้จานเบลครับ
เดี๋ยวไอ้เบลอ่ะ
ทำไมเตะร้อยอย่างนี้ครับ ลูกนี้มันเตะยากนะอาม
ใช่
ใครๆก็เตะยากนะถ้าพูดตรง
เตะไม่ได้หรอกลูกนี้ใช่ใช่พี่เบลอ่ะ
ๆใช่
จริง
กลางกาหลังไหม
บ้าไอ้กะทิได้ดูนี่
หก
ไอ้เกี่ยวเลยเมื่อกี้นี่เกี่ยวเลย
ห้า
<laughs> ปักเลยบอย
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม้
โอ ยลูกเสือ
ลูกเสิร์ฟเจ้าปื้มครับ ทำงานหลายช็อตแล้วครับแม่นครับทำงานหลายช็อตแล้วนะ ปื้ม ปื้มโคราชนี่แหละ
หกเท่า
เอา
สองมอเตอร์ได้แต้ม
วัดลูกเสิร์ฟกันแล้วครับตอนนี้ครับ วัดกันเลยครับ ใครดีใครอยู่ครับ
เจ็ด หก
เจ็ดต่อหก เจ้าปื้มว่าไงวัดลูกเสิร์ฟเหมือนเดิม ตัดไป หนึ่งสอง โอ้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
เตะดีจริงๆครับทีเคสปอร์ตครับ
ตัวต้องเป็นนางตันไว้
<laughs> ออกเต้าหู้หนีดี
เอาข้างหนีประมาณหรอก
บอเขาเต้าหู้นั่นนี่ดีเขาปลาทวนทวนเลย ผู้ละเอียด นั่งนั่งนั่งเอาหน้ารับดิ <laughs> สองคนนี่ถ้าเข้ารอบสี่ทีมนี่สุดยอดนะ สองคนเข้าได้นี่สุดยอดจริงๆ เจ้าปื้มมันยกเข้าไป <laughs> โอ้เจ้าปื้มครับ เจ้าปื้มบอกว่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนะครับเจ้าปื้มบอก ติดตะกร้อหลายเนาะมีแข้งปั่นเนาะ แต่ว่าแตะเพิ่นไรข่อยก็คือกันนั่นล่ะ
แปดเจ็ด
บ่เพิ่นพูดน้อยๆแข็ง
เออ คนเล่นตะกร้อกับแม่น
สองมอเตอร์ได้แต้ม
เอาแล้วครับสองมอเตอร์ได้แต้มไปแล้วครับ มันมาผูกคนเล่นตะกร้อเนาะมันลงพื้นเนาะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนาะ
ลูกเสือบยังปวนอ่ะ ผมมากินเจ้าดิ ยังบอกยังบอกยังบอก
ที่ไปเตะบุรีรัมย์แหม
พวกมึงเดียวกันหนอนวะเนี่ย
เก้า เจ็ด
ก็ให้สองแต้ม
<laughs>
แต้มมึงก็จะไม่อยากเพิ่งเอาอยู่บ่
สองมอเตอร์ตัดไป ที เค หนึ่ง ที เค สอง ที เค โอ้ไม่ยอมครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
กูหมดเลย
<laughs> เตะอัดเลยตัวนี้ <laughs> แสบพระทันมา
แบบอะไรจูเล็กๆมันจะโดนอยู่ดี
ปืมบอกว่าแสบแสบนะ
หำนี่หำน้อย
แปด เก้า
แปดต่อเก้ายังไม่หนีครับหนึ่งแต้มครับ ยัดไปจะปื้มยกเข้าไปครูเบล โอ้เยี่ยมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
สองมอเตอร์ได้แต้ม
เบิ่งซอยกันนะหำเนี่ยได้
ต้อง
แต่มีสองทางเหรอทางคุณก็มีก็รับไปเยอะ
มอ เตอร์นะครับ
เขาคืออย่างแท้ครับเป็นยังไง
ตีมาทางอีกหนึ่งลูกนะตีทางคุณหนึ่งลูกเขาก็ต้อง
อะไรก็ไม่รู้
อาจารย์โอมครับแต่ก็ผมเฮียอีกหน่อยหนึ่ง หยอกหยอกหยอกครับหยอก
สิบแปด
อืม
สิบแปด ป๊าดตัว
ออก ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ตอนลงเนี่ยไม่ได้รับเลยล่ะลูกเสิร์ฟไหม
เนี่ย ต้องมาถึงเนี่ยแต่ลงไป
ปลาโดมเตะสามหน่วยผุนเนาะ
โอ้เสิร์ฟเสิร์ฟกะจะเอาแต้มเสิร์ฟวัดเลยนะครับเจ้าปื้มครับ
เจมฟ้าโดนไปทีละสามหน่วยผุนเนาะ
ปื้มโคราชครับ
เออตีลังข่าวไอ้มันเสียใจเลยเนาะ
เก้าสิบ
สุดยอดเลย
เก้าต่อสิบโอ้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
บอสลูกนี่ไหม
ไม่น่าปล่อยเลยพี่
ไล่เซ็นเลยไหม จากสารคามไหม
แต่เสิร์ฟดีดี
โอ้ลูกนี่ไหม
แต่เสิร์ฟดีแห้งลูกดิ
ลงเซ็นเลย
อืม
เสิร์ฟดีหลีลูกนี่แลกกันเลย
ก็เป็นอาร์ต ขนมปัง
เออได้เข้าคู่กับอาขนมปังที่
สิบ เท่า
เสิร์ฟ
มาจอกอน่ะ ปื้มยก คู่นี้กินกันไม่ลงแน่นอนครับ
สองมอเตอร์ได้แต้มนักกีฬาเส้นหลัง เปลี่ยนแดน
สวมบอกสวมยังไปเหรอ
โอ้ เตนี้บล็อก เอาแล้วครับมันยอมกันไม่ได้แล้วครับ เกมแต้มต่อแต้มนะครับตอนนี้นะครับ
คนไม่นะคน
เบียดกันทั้งเกมความนิ่งหัวใจลูกเสิร์ฟทั้งนั้นแหละครับ
สิบเอ็ด สิบ
สิบเอ็ดต่อสิบ จะปื้มว่าไงจอบเหมือนยิงนกมาเห็นไหม
ออก
โอ้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
เอาแล้วครับ
เอาเอา
เอาแล้วครับ
ไปไปเสน่ห์ของกีฬามันอยู่ตรงนี้แหละ
พี่ตั๊กครับ พี่ตั๊กครับส่งเสียงขู่นะครับ สิบเอ็ดเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ ต้องมาดูเกมเสิร์ฟ
สิบเอ็ด เท่า
แก๊กสารคาม เอา
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม ทีเคสปอร์ตได้แต้มครับ
กรรมการสอนกับว่าดี เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเอาเนี่ยไปเลย ไม่ได้ว่าอย่างนี้หรอกครับ ผมก็ไม่ว่าอย่างนี้ก็เสือดีดี
สิบสอง
ฝนตกบ่ครับ
เท่า
ฝนไม่ตกครับว่าไงครับหมูม้วนฝนตกไหม นะครับพี่พักอยู่นี้ไม่ตกครับ ก็ โด
สองมอเตอร์ได้แต้ม
พี่ตาแต่ลูกมันแรงครับปิ้นออกไปเลยครับ
แต้มสิบสามเท่านะครับ
สี่สามเท่ากันครับกินกันไม่ลงครับ
สิบสาม
แต้มต่อแต้ม
เท่า
ตาต่อตาฟันต่อฟัน ตองมอเตอร์เจอกับ ที เค Sport ใครจะไปไหนไม่รู้ครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
เอาแล้วครับมันยอมกันไม่ได้ครับ พลาดแต้ม
สิบสี่
เดียวไม่ได้เลยครับ
สิบสาม
สิบสี่สิบสาม โอ้แจ็คสารคาม
สองมอเตอร์ได้แต้ม
จะวัดหัวเน็ตเสียดายเลยครับเจ้าตัวครับ
เดี๋ยวพี่แม่ได้แม่แจ็คถือได้แจ็ค
สิบสี่เท่า
สิบสี่เท่าครับ
ลาเสือ
ตกครับ รีบเตะครับรีบเตะ รีบเตะเลยครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
มาแล้ว
หมูม่อนฝนตกแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรอยู่นี่มันไกลอย่างหมูม่อนอยู่
นะ
ยี่สิบหรือสามยี่สิบโลมั้งสิบกิโลยี่สิบโล
นะ โอ้ไกลอยากน่าจะเป็นก้อนหนึ่งอยู่นั้นเนาะ
ไกล
สิบห้าสิบสี่
น่าจะไม่ตกหรอก
ยี่สิบสาม
อ๋อ สมพี่สมพักแกล้งแล้วว่าหมูม่อนฝนตก
สองมอเตอร์ได้แต้ม
ตกรอบก็นอนดูไลฟ์สดอยู่บ้านเลยพี่ ไม่ต้องมาหรอกพี่สมพักอ่ะ เจ้าฟุกบอกว่าอ่อน
อ่ะก็ดีแล้ว
โอ
สิบ้ห้า
ไม่ใหญ่เนาะ
เท่า
ไม่ใหญ่เหียเนาะ
อะ สิบห้าเท่าครับ ถ้าเสริมมันจอบยิงนกครับ พลาดไม่ได้สักแต้มเลยครับโอ้โห
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ที เค Sport มาแล้วครับ ออก action นะครับรอบลึกๆ
ขากันนำแล้วกัน
ผู้หยุด
ขากันออกกัน
สิบหกสิบห้า
สิบหกสิบห้า ปาดยังตามไปยกได้อยู่
สองมอเตอร์ได้แต้ม
ปาดลูกปินไปทางผมยังตามไปง้อขึ้นในผู้เบลเตอยู่
สองมอเตอร์ขอเวลานอกครับ
ฮะ ถ่ายรูปบอกได้เลยส่งให้เดี๋ยวส่งให้ทางแชท ได้ พอเตะถึงรอบนี้แล้วนี่เอาให้มันชนะก็แล้วกันนะ
โอ้ย
เอาลูก
โอกาส
หยาเข้าไปเลยไป
อะไรลูก ขึ้นเตะเหรอ
อ๋อ ฟุกเอาให้มันชนะก็แล้วกันแหละ
กินเบียร์เขาจนเบิดข่อยเงือดไหลเขาก็ขายจากล่างพากันกินเบียร์
โอกาสชนะมีอยู่ ห้าสิบห้าสิบอ่ะ <laughs> คือเขาสามคนอ่ะ คือรอบนี้แล้วสามคนคือแน่นแน่นอนอ่ะ
หมดเวลาครับนักกีฬาลงสนามครับ
ไม่ไม่ฝนมันจะเหี่ยฝนมันจะเหี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
ฟุกร้อยเอ็ด
ฝนมันจะเหี่ย
ถ้าชนะได้คือโอ้สุดยอดเลยสองนะครับ เข้าสี่ทีม อุ้ยแข่งกับทีมนั่นน่ะเขาดีใจอยู่ได้เตะเอาฝนลินแล้วครับ
สองมอเตอร์ส่ง
ฝนปล่อยๆมาแล้วครับ
สิบหกเท่า
สิบหกเท่า ตอนทีเคสปอร์ตเอาที่เกี่ยว ดาบสอง โอ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
้ โอ้โห พี่ตั๊กครับโอ้ออกลีลาครับ <laughs> ตัวยกครับตัวยกครับโอ้ ยก ตัวยกครับ
สิบเจ็ดสิบหก
สิบเจ็ดสิบหกครับ โอ้ เอาละครับเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โห โอ้เจ้าปื้มสมาธิไปไหนครับ เจ้าปื้มโดนโดนขู่แล้วสมาธิหลุดครับ จะเล่นเองด้วยครับเมื่อกี้ครับ
ไปเลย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 
เอฟ ซี Admin ครับครับขอบคุณครับพี่พักครับสมพักครับ เอฟ ซี พี่พักเหมือนกันเลยครับ มวยน้อยอย่างแอดมินก็เอฟ
สิบแปด
ซี พี่พักรุ่นใหญ่
สิบหก
นะครับ สิบแปด สิบหก เอาแล้วครับ
สองมอเตอร์ได้แต้ม
<laughs> โอ้เอาคืนครับโอ้ กดดันพอสมควรครับเมื่อกี้ครับ
แก้วอีกแล้วแก้ว
โอ้ ดูแกแบบจะเอาคืนครับจะลากเตะเองเมื่อกี้ครับมันหลุดไปหน่อยครับ
สิบเจ็ด สิบแปด
สิบเจ็ด สิบแปดเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟทำงานหรือเปล่า จบปื้ม หนึ่ง โอ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
้ ที เค สปอร์ตนะครับ โอ้ การกดดันด้วยเสียงอย่างนี้ก็ คือมันเป็นเกมกีฬานะครับผมคือการกดดันคือให้สมาธิสู้หลุดนะครับ ถ้าหลุด
สิบแปด สิบเก้า
สิบแปด สิบเก้า เอาแล้วครับเจ้าเพิ่มครับใช้วิชามารออกมาใช้ เป็นไงครับพี่ตั๊กพี่นิดนึงเอา ได้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ขันบ่ค่า เอาไงเนาะขันบ่ค่าตาไคร้ครับหัวสิงไข่นี่คือว่าได้อยู่ วงหนึ่งครับมันไปฆ่าหัวสิงไข่ครับ
แต้มเดียวเกมนะครับ
ตะไคร้ครับ โอ้โอ้
สองมอเตอร์ได้แต้ม้
โอ ต้องมอเตอร์ครับ ต้องวัดเกมเสิร์ฟลูกนี้นะครับ และฝั่งทางนี้จะเป็น ฝ่ายได้เปรียบนะครับ ที เค Sport จะ เจ็บเซตได้หรือไม่
สิบเก้า ยี่สิบ
สิบเก้า ยี่สิบ แต้มเดียวจากเกมครับ เจ้าปื้มจะว่ายังไง
ยี่สิบเอ็ดเกมกีฬาเส้นหลัง ผลการแข่งขัน
เก
ที เคสปอร์ตเอาชนะตองมอเตอร์ด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อ
มแล้วครับสุดมันจริงๆครับ
สิบเก้านักกีฬาสัมผัสมือ้
โอ ย ที เค Sport เอาชนะ โอ้คู่ใหญ่เจอคู่ใหญ่ครับ ที เค Sport เอาชนะตองมอเตอร์ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อ
ทีมต่อไปครับ
สิบเก้าแต้มครับมันจริงๆครับคู่นี้ครับ
ทีมต่อไป หน่วยรถตู้
รอชมคู่ต่อไปครับ เข้าไปรอบ
หน่วยรถตู้ครับ
ทีเค Sport เข้าไป ยืนสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับ